สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ เอาเครื่องรางอีกประเภทหนึ่ง นะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก นะครับ เขาเรียกว่า ไอ้เครื่องรางประเภทนี้เขาเรียกว่าปลัดขิก นะครับ ปลัดขิกนี่ก็คือเป็นนะวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคล ก็ นะ มีการนำไปใช้แล้วมันเกิดพุทธคุณเกิดอะไรเนี่ยนะ ในด้าน ค้าขาย
มาทานได้
นะ ในด้านมหาเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์นะครับ นะ แล้วมันมีเกจิอาจารย์นะ มีเกจิอาจารย์นะ หลายสำนักเลยนะเพื่อนๆจำได้ไหม โอ้ปลัดขิกนี่มันไม่เป็น นะ เพื่อนเข้าใจไหม มันไม่ใช่ว่าเอ้ย ทำเฉพาะ เกจิ บางเกจิเท่านั้นแต่ว่าไอ้วิชาปลัดขิกเนี่ย นะ มันก็มีการทำกันโอ้โหหลายเกจิอาจารย์หลายสำนักนะหลายพื้นที่เหนือสายอีสานใต้ไปเรื่อยเลย
ถ้าจะห้อยเนี่ยนะ
นะเพื่อนนะ ผมก็เลยบอกว่าเว้ยไอ้วัตถุมงคลประเภทอย่างเงี้ย นะ ประเภทอย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรมันต้องมีพุทธคุณมันต้องมีแบบว่าประสบการณ์ เพื่อนเข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเอ้ยทำแล้วมันไม่เกิดประสบการณ์มันไม่เกิดพุทธคุณน่ะ เกจิอาจารย์แล้วท่านจะทำเพื่ออะไร นะ และที่สำคัญก็คืออะไรครับก็คือวัตถุดิบอะนะ หรือมวลสารเอาว่าอย่างเงี้ยถ้าเป็น เหรียญเป็นอะไรที่มันนะพระผงพระอะไรก็จะบอกว่าเป็นต้องมีมวลสารอย่างง้นอย่างนี้ การสร้างวัตถุมงคลที่มันเป็นพวกปลัดขิกหรือว่าเป็นพวก เบี้ยแก้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะต้องมีวัตถุดิบที่เอามาทำ หรือการสร้างพระด้วย นะ การทำปลัดขิกเนี่ย แต่แน่นอนแหละครับว่าบางทีเนี่ยมันก็แล้วแต่สำนักแล้วแต่เกจิอาจารย์ นะบางทีอาจจะใช้ไม้พยุง ไม้พญางิ้วดำนะไม้ตะเคียนตายซากอะไรแล้วแต่ไม้บางทีก็เป็นไม้ไผ่ก็มี ไผ่ตัน ไม้โอ้หลายๆไม้ที่เป็นไม้ที่เกี่ยวกับทางพุทธคุณน่ะมีพุทธคุณน่ะ เกจิท่านก็ไปหามานะครับไปเสาะแสวงหามาแล้วก็ เอามาแกะเป็นรูปปลัดขิกนะมีขนาดเป็นยาวๆหรือว่าเป็น นะครับเป็นหัวกลมๆน่ารักน่ารักนะ หรือว่าเป็นแท่งใหญ่ๆก็มีนะครับ แต่ด้วยความเชื่อนะผมว่า ปลัดขิกเนี่ยมันก็มีความเชื่อนะตั้งแต่เป็น <coughs> ทางฮินดูเขาก็เชื่อ ทางพุทธเราก็เชื่อ นะครับ คือการไหว้ปลัดขิกหรือศิวลึงเนี่ย มันมีโอ้โหถ้าเพื่อนไปดูในเรื่องของ นะ ประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องของ อะไรอ่ะ ข้อมูลเป็นพันๆปีอะย้อนไปเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบว่าการกราบไหว้ศิวลึงนะแม้กระทั่งโยนีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของลัทธิเนี่ย นะทางฮินดูเขาเนี่ยเขาทำนะเป็นเหมือนเทพอย่างหนึ่งเลยอะ บางคนเนี่ยนะบางทีผมไปเจอบางคลิปเนี่ยบางดาราบางท่านเนี่ย ไหว้ศิวลึงเนี่ยไหว้ นะศิวลึงก็เรียกศิวลึงอะ ไหว้จนร่ำรวยก็มี นี่คือความศรัทธาความเชื่อเขา แต่ที่แน่ๆครับว่าเมื่อวิชาเมื่อความ มีการกราบไหว้บูชากันมา เป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเนี่ย เกจิอาจารย์ของเราก็ต้อง เอามาทำแล้วมาปลุกเสกมันก็จะมีศาสตร์ของเรียกว่าศาสตร์ของ วิชาอาคมในการปลุกเสก นะครับ ของพวกนี้ราคามันก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนะเพื่อนๆนะ ถ้าเรามีโอกาสได้เจอแล้วเราไปเห็นสำนักนะ ที่ดังๆนะผมจำได้ว่ามันมีของวัดของ หลวงพ่อเหลือ วัดสาชะโงกทางฉะเชิงเทราเนี่ยอันนี้ก็ดังนะดังปลัดขิกท่านดังมาก แล้วก็อย่างที่ผมเอามาให้เป็นตัวอย่างวันนี้ นะเพื่อนๆนี่ก็เป็นของหลวงพ่อเปี่ยมนะ เฮ้ยหลวงพ่อยิดขอโทษครับหลวงพ่อยิดนะครับ วัดหนองจอก ทางประจวบคีรีขันธ์ นะครับหลวงพ่อยิด ท่านก็เก่งนะท่านมีวิชาอาคมในเกี่ยวกับการปลุกเสกปลัดขิกท่านมีทำหลายรุ่นนะแต่รุ่นนี้ผมดูแล้วมันน่ารักน่ารักดี มีการจานนะอักขระในยันในอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักดีมันพกง่ายดี ใส่พวงกุญแจไปไหนก็ได้เพื่อนอย่างเงี้ยพอดีมันจะก่อนมันมีขั้วมันนะแต่ในขั้วมันอาจจะหลุดไป ผมก็เอามาแนะนำให้เพื่อนได้รู้จัก เผื่อเพื่อนเจอไงครับเผื่อเพื่อนไปเจอกัน นะของพวกนี้มันเป็นเรื่องของมหาเสน่ห์นะบางทีเขาบอกว่า มีเรื่องเมตตามหานิยมอย่างเงี้ยนะครับใครเห็นใครรักใครเห็นใครชื่นชมนะเรื่องเจรจาค้าขายแล้วแต่ เกจิอาจารย์แต่ละท่านท่านได้ปลุกเสก ลงไปแต่แน่นอนนะครับเรื่องมหาเสน่ห์เรื่องความเจ้าชู้เขาบอกว่า ใส่ปลัดขิกและดูแบบมีเสน่ห์ นะ ชายรักชายชอบหญิงรักหญิงชอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เป็น เครื่องรางอีกประเภทที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกัน นะครับ คือ ที่ผมบอกอะ ประเทศเราเนี่ยมันนะครับเกจิแต่ละท่านท่านก็นะ ได้สรรพวิชาต่างๆมามันเป็นเรื่องตำรับตำราที่เรียนกันถ่ายทอดกันเป็นรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น บางสำนักดังอันหนึ่งบางสำนักดังอันนี้นะบางทีบางคนสำนักนั้นสักยันต์ นะบางทีนะมีตัว ไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวจิ้งจกอะไรมั่งนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆเพื่อนจะได้เห็นเพื่อนจะได้รู้ไงนี่คือสิ่งวัตถุประสงค์ที่อยากจะทำให้เพื่อนได้เห็นมัน แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ลงไปเนี่ยก็อยากอย่างเงี้ย เฮ้ยมันมีแบบนี้นะเพื่อนมันมีแบบนี้นะ ผมนึกว่าติดตามผมไป ผมก็จะเล่าอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังไป อย่าดูแค่แบบว่าชี้ตำหนิชี้อย่างโน้นทำอย่างนี้แล้วใช่ของผมแท้ 100% มันเป็นนั่นไม่ใช่วิถีมันเพื่อนๆนะครับ เราดูให้เรารู้จักหลากหลายดีกว่า รู้จักให้มันรู้เฮ้ยพระบ้านผมมีแบบนี้พระบ้านเรามีแบบนี้ โดยเฉพาะพระพื้นที่อ่ะถ้าเพื่อนเป็นสมาชิกของ หรือติดตามช่องผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยท่านก็จะเฮ้ยพระแบบนี้มันเป็นพระบ้านเราพระแบบนี้มันเป็นพระพื้นที่เราเป็นเกจิบ้านเราเป็นอาจารย์บ้านเรา เวลาเราไปเจอที่ไหนเวลาท่านไปเที่ยวหรือท่านไป นะ ไปกราบไหว้พระเนี่ยแต่ละวัดแต่ละวัดท่านไปเจอวัตถุมงคลตามพวกนี้เฮ้ยจำได้แล้วเว้ยที่เคยดูคลิปของคุณธนเดชเขาเนี่ยเขามีบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้เก็บกลับนะนิมนต์ท่านกลับวัดกลับบ้าน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ต้องการให้ทำแบบนั้น เพราะผมบอกแล้วไงว่าตลาดพระต่อไปมันก็จะเติบโตเติบโต คนมีความสนใจมากขึ้นมากขึ้น นะ วัตถุมงคลน่ะมันเป็นสิ่งที่ อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของเราแต่แน่นอนแหละครับว่าถ้าเมื่อไหร่มันเป็นทันกับเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆนะที่ดังๆเนี่ยปลุกเสกแล้วที่ท่านมรณภาพกันไปเกือบหมดกันแล้วเนี่ย และปลุกเสกเนี่ย เราได้เราเจอเราเห็นเนี่ยเราเก็บเนี่ยโอ้มันมีโอกาสเป็นพระที่ดีและมันมีโอกาสได้ของดีๆมาใช้ นะแต่ต้องที่บอกเพื่อนๆก็ต้องเรียนรู้เพื่อนๆก็ต้องศึกษาข้อมูลให้มันได้เยอะๆ นะครับติดตามช่องผมไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะดูพระเยอะหลากหลายแหละ เพราะมันไม่ได้เอามาซ้ำๆกันไปเรื่อยๆผมก็จะหาสิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาแนะนำเอามาบอกเพื่อนๆให้รู้จักกัน นะโอเคเพื่อนๆมาดูกัน เห็นไหมเนี่ย ผมว่าน่ารักนะหลวงพ่อยิดนะครับเนี่ยมีการจานอย่างเงี้ยนะเนี่ย นี่คือ เอกลักษณ์นี่คืองานนะครับเนี่ยผมเอาแต่ก่อนมันมีตุมีตะขอเหมือนกับเอาไว้ใช้ห้อยแต่นี้มันหลุดไปผมก็เลย ใช้ตะกั่วเป็นตะกรุดนะตะกรุด โบราณโบราณนะของหลวงพ่ออะไรมันผมจำไม่ได้ละหลวงพ่อลักษณ์อะไรอย่างมันพอดีตะกรุดแท่งมันใหญ่ผมก็เลยตัดเนื้อตะกรุดเนี่ย ที่ปลุกเสกแล้วนะมาอุดตูดไว้ นะ เนี่ยครับเพื่อนดูดิ ดูความน่ารักดิดูการสร้างศิลป์งานศิลปะแบบนี้ดิ เห็นไหม เป็นงานที่แบบว่าเห็นไหม ฮะ นี่คืองานศิลปะ นี่คืองานที่แกะด้วยมือทำด้วยมือแล้วก็ปลุกเสก นะครับสวยงามเพื่อนนะ มียิเหรอมิ ถ้ายัน ก็มะอะอุมิ ฮะยันมิยันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเพื่อนๆดูดิเพื่อนๆดูงานศิลปะพวกนี้ นะครับเจอที่ไหนเพื่อนก็ไว้ นะราคาไม่แพงผมว่าราคายังไม่ได้แพงมากมายหรอกนะ ก็เก็บนะครับเอาไว้ติดตัวเราเพื่อเพิ่มเสน่ห์เพิ่ม นะเอาไว้ค้าขาย นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกทีหนึ่ง นะ สวัสดีครับ